สุริยันลาลับ ก็ถึงเวลาแล้วที่เหล่าแวมไพร์จะได้กลับมาจารึกประวัติศาสตร์อีกครั้ง ขบวนพาเหรดคณะสีแดงนำขบวนโดยประธานตึกศิลปะ นายชยุทธวรรณบุตร ตามมาด้วยทูตวัฒนธรรมประจำตึกศิลปะ นางสาวพลอยดาวพนมวรรณ ณ อยุธยา ในปีนี้ขบวนพาเหรดคณะสีแดงของเรามาในธีม Vampire the Dark Ages
Vampire the Dark Ages ประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่าแวมไพร์ชนเผ่าค้างคาวแห่งรัตติกาลได้อาศัยอยู่คู่กับมนุษย์มานานนับพันปี ในทุกคืนวันเพ็ญจะมีการจัดงานเลี้ยงเต้นรำระหว่างมนุษย์และแวมไพร์ณปราสาทของหัวหน้าเผ่าหรือที่รู้จักกันในนาม Count Dracula ตลอดระยะแรมปีที่พวกเขาอยู่ร่วมกันทั้งสองสามารถจับมือเต้นรำกันได้อย่างมีความสุข ไม่ได้มีการแบ่งแยกกันด้วยความแตกต่างแต่อย่างใด
จนกระทั่งวันหนึ่งในยุคกลาง ความกลัวก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในใจ มนุษย์บางกลุ่มเริ่มสังเกตเห็นความแตกต่างของแวมไพร์ที่มีเขี้ยวแหลมคมดูน่ากลัว ไม่เหมือนกับวัฒนธรรมมนุษย์ และรู้สึกไม่ยอมรับความแตกต่างนั้น โดยยึดเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เผ่าใดที่แตกต่างถือเป็นภัยต่อพวกเขาทำให้เกิดการต่อต้านแวมไพร์ทำทุกวิถีทางเพื่อขับไล่แวมไพร์ออกไป โดยไม่สนว่าแวมไพร์จะเป็นอันตรายต่อมนุษย์จริง ๆ หรือไม่ก็ตาม
นับแต่นั้นมางานเลี้ยงที่เคยรื่นเริงกลับกลายเป็นวันคืนอันเงียบเหงา ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีรอยยิ้ม เพราะแวมไพร์ทั้งหมดต่างต้องล้มตายอย่างไม่มีวันกลับมาได้จากการไม่ยอมรับความแตกต่างของมนุษย์บางกลุ่ม เว้นเสียแต่ว่าจะมีมนุษย์ผู้ใดที่มีจิตใจอันโอบอ้อมอารีเข้ามาสานสัมพันธ์ของทั้งสองเผ่าอีกครั้ง และทำให้เหล่าแวมไพร์ฟื้นคืนชีพ
จนกระทั่งปีคริสต์ศักราช 2022 ปีปัจจุบัน ในยุคนี้มนุษย์เริ่มเรียนรู้ที่จะยอมรับในความแตกต่าง ทุกคนเริ่มมองว่าการอยู่ร่วมกันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเสมอไป และใช้วิธีแก้ปัญหา และในปีนี้เองก็มีเด็กคู่หนึ่งที่ต้องการที่จะปฏิวัติการไม่เคารพนี้อย่างเด็ดขาด เด็กทั้งสองคนนั้นจึงออกเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไป เพื่อที่ต้องการให้ทั้งสองเผ่าได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งอย่างสงบสุข และในที่สุดความพยายามและจิตใจที่เปิดกว้างของทั้งสองคนก็สำเร็จผล ถึงเวลาแล้วที่ชนเผ่าแห่งรัตติกาลทั้งหมด จะได้ฟื้นคืนจากความตายอันโหดร้าย ที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ และกลับมามีชีวิตในยุคนี้อีกครั้ง
แม้มนุษย์จะโหดร้ายเสียเพียงใด แต่เหล่าแวมไพร์ก็ไม่ได้คิดเคียดแค้นและยังดูเป็นมิตรต่อมนุษย์ ไม่ได้มีพิษมีภัยอย่างที่ตำนานกล่าวขานมาทำให้มนุษย์เกิดความรู้สึกผิด จึงขอโทษเหล่าแวมไพร์พร้อมกับพยายามทำให้ความ สัมพันธ์ของทั้งสองกลับมาเป็นเช่นเดิม จนในที่สุดความต่างก็ไม่ได้เป็นปัญหาอีกต่อไป ทุกคนกลับมาอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ไม่มีความกลัวต่อกันอีกต่อไป
หลังจากคืนวันเพ็ญอันแสนเงียบเหงาก็กลับมาเป็นงานเลี้ยงเต้นรำอันสนุกสนานอีกครั้ง เหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่จารึกในหน้าประวัติศาสตร์ให้รู้ว่า ในโลกความเป็นจริง เราอาจจะต้องพบเจอกับสังคมที่ถูกแบ่งแยกด้วยอายุ ชนชั้น เผ่าพันธุ์ หรือแม้แต่ความเห็นต่างทางการเมือง แต่บนความต่างนั้น หากเราอยู่กันด้วยความเคารพ และยอมรับในความต่างซึ่งกันและกันก็จะนำมาซึ่งความสงบสุขในสังคมอย่างที่ใจปรารถนา
สำหรับวันนี้ขบวนพาเหรดคณะสีแดงของเราขอลาไปก่อน
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ